สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสิ่งที่เราสนใจกันนะคะ นั่นก็คือซีรีส์เกาหลีเรื่อง Study Group ค่ะ เป็นเรื่องที่เราดูมาทุก EP กันเลยค่ะ มีทั้งหมด 10 EP ด้วยกันนะคะทุกคน เป็นเรื่องสั้นบอกเลยว่าสนุกมากกอไก่ล้านตัวเรากดไลค์ให้เลย เพราะว่าเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าดูแล้วมันดูเพลินไม่ต้องคิดให้ปวดสมองเลยค่ะทุกคนผ่อนคลายกัน ไปดูกันเลยค่ะ
เป็นเรื่องของหนุ่มคนหนึ่งนะคะ
힘 들겠 지만
มีชื่อว่ายุนกามิน เป็นคนที่ตั้งใจเรียนมากทั้งเรียนพิเศษ
난 한 번에 버 틴다.
ทั้งติวต่างๆ แต่เขาสอบได้ที่โหล่ของห้องเสมอ ความฝันของเขานะคะ คือการอยากเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ จนวันหนึ่งเขาได้ย้ายโรงเรียนไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ไม่สนใจการเรียน มีแต่วัยรุ่นยกพวกตีกัน เข้ามาวันแรกก็เจอดีเลย ถึงเขาจะเป็นเด็กเรียนแต่มีวิชาป้องกันตัว ที่ทำให้ทุกคนทึ่งกันไปตามๆกัน ยุนกามินต้องการตั้งกลุ่มติว จึงหาเพื่อนที่สนใจ จนเขาได้เจอเพื่อนกลุ่มนี้ ซึ่งเป็นเพื่อนที่อยากเรียนหนังสือ อยากที่จะเข้ามหาวิทยาลัย แต่ระหว่างทางก็มีอุปสรรคมากมาย เพราะมีคนหนึ่งที่มีอิทธิพลของโรงเรียน และกว่าจะผ่านด่านนี้ไปได้ ทุกคนต่างบอบช้ำกันมาก แต่สุดท้าย พวกเขาก็เอาชนะกลุ่มคนที่มีอิทธิพลได้
그 네가 한번 바꿔보든가.
เป็นยังไงบ้างคะทุกคน เราอยากให้ทุกคนไปดูมากค่ะ เพราะว่ามีฉากที่มันมาก แล้วก็มี comedy ได้เห็นมิตรภาพของเพื่อน ได้เห็นการตั้งใจเรียนของคนที่อยากจะเรียนหนังสือ หรือว่าคนที่ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่สะท้อนให้เราเห็นว่าถึงจะเกเรยังไงนะคะ เราก็ต้องเรียนหนังสือเพื่ออนาคตที่อยู่ข้างหน้า เป็นนักเรียนเราก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือ บอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้ดีมาก อยากให้ทุกคนไปดูกัน ไปดูกันเยอะๆเลยนะคะ